เปิดตัวแล้ว iQOO Neo แปด และ iQOO Neo แปด Pro ใช้ชิปเรือธงตระกูลพลัสพร้อมจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ล่าสุดทาง iQOO ก็ได้เปิดตัว iQOO Neo แปด Series ที่มีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นคือ iQOO Neo แปด และ iQOO Neo แปด Pro โดยทั้ง สอง รุ่นมาพร้อมกับสเปคจัดเต็ม ดีไซน์ gaming และมีราคาไม่แรงครับ ซึ่งมีสเปคตามนี้ เริ่มกันที่รุ่น iQOO Neo แปด มีหน้าจอแบบ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ มีเลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง มีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิกกับ ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย Origin โอ เอส สาม ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ ISOCELL จี เอ็น ไฟว์